สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เกิดในราศีสิงห์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับประจำเดือนพฤษภานะครับที่กำลังจะมาถึงเราลองมาดูกันนิดนึงครับว่าในเดือนพฤษภานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานนะครับความรักสุขภาพรวมไปถึงการเดินทางนะครับราศีสิงห์มีดวงนะครับเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับเรามาลองดูใบแรกกันเลยครับการเงิน โอ้โหการเงิน Chariot นะครับ Chariot Chariot หมายถึงรถศึกนะครับ สถานการณ์นะครับการต่อสู้การฝ่าฟันที่ยากลำบากนะครับชัยชนะอีกด้วยนะครับยังหมายถึงชัยชนะ ที่ได้มาอย่างยากลำบากการฝ่าฟันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤษภาเนี่ยสำหรับราศีสิงห์เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเหนื่อยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ นะครับและ เขาเรียกว่าอาจจะต้องมีภาระหลายๆอย่างเข้ามานะในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ราศีสิงห์เนี่ยควรจะมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินมีการวางแผนนะครับตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็มีความอดทนในการทำมาหากินปัญหาที่ เข้ามาก็ค่อยๆคลี่คลายไปนะครับอย่าลืมว่า Chariot เนี่ยหมายถึงชัยชนะ นะครับที่ได้มาอย่างยากลำบากผมเชื่อว่าเดือนนี้ ถึงจะมีติดขัดบ้างมีสะดุดบ้างแต่ราศีสิงห์เนี่ยถ้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วตั้งใจอย่างเต็มที่แล้ว เอาตัวรอดได้นะครับมันก็ยังมีกินมีใช้จ่ายได้ถึงจะมีปัญหาให้คิดมากให้คิดหนักอยู่บ้างในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ราศีสิงห์ไม่ค่อยราบรื่นในเรื่องของการเงินนะครับแต่ ถ้ามีความอดทนมีความ รอบคอบผมมั่นใจว่า ราศีสิงห์นะครับผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างไม่ยากลำบากถึงจะเหนื่อยนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำมาหากินนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่เข้ามารุมเร้าในช่วงเดือนนี้นะครับถึงจะหาได้มาเท่าไหร่ก็อาจจะต้องมีเรื่องใช้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารเงิน นะครับก็เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆครับ Chariot นะครับ การต่อสู้ฝ่าฟันหรือชัยชนะ ที่ได้มาอย่างยากลำบากก็เหนื่อยนิดนึงครับเหนื่อยนิดนึงมันอยู่ที่ตัวเราบริหารนะครับไพ่มันบอกว่าชัยชนะแต่เหนื่อยนิดนึงนะครับเชื่อว่าเดือนนี้ก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับแต่อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่า การงานนะครับ Judgment อ่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ผมชอบใบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเรากำหนดดวงชะตาเราได้เลย Judgment เนี่ยมันหมายถึงการตัดสินนะครับจากการกระทำของเราในอดีตนะครับไม่ว่าเราจะทำยังไงเนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์ในด้านนั้นนะครับเราตั้งใจทำงานนะครับมุ่งมั่นอดทนนะครับขยันเนี่ยเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเห็นเขาเรียกว่าเห็นความสำคัญนะครับเห็นฝีมือนะครับให้การสนับสนุนมีโอกาสจะขยับขยายเช่นเดียวกันถึงคนอื่นที่เขามีปัญหาอยู่แต่เราถ้าเกิดเราทำมาดีวางแผนมาดีในอดีตเราพยายามทำอะไรอย่างเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าเดือนนี้ สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยจะเห็นโอกาส แต่ถ้าเกิดกลับกันนะครับกลับกัน ถ้าเราทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะครับ ไม่ค่อยใส่ใจไม่ตั้งใจเดือนนี้นะครับท่านมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะ judgment เนี่ยหมายถึงการพิพากษาการตัดสินจากการกระทำที่ผ่านมาในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเหลือเวลาก็พยายาม รอบคอบกับการทำงานนะครับ คนที่ตกงานเช่นเดียวกันครับ ถ้ามีความพยายามหางานตั้งใจจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า มีโอกาสที่จะได้งานเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ แหมความรักราศีสิงห์เดือนนี้ก็ดูเหนื่อยนิดนึงนะครับห้าเหรียญก็ไม่ค่อย happy นะครับไม่ค่อย happy ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยแล้วกันที่ ดูแล้ว อยู่ร่วมกันอย่างไม่ค่อยมีความสุขนะครับ อาจจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกระหองระแหงภายในครอบครัวนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลกันไป เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่เดือนนี้อยู่กันแบบอึดอัดอยู่กันแบบจำทนนิดนึงนะครับ พูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงในช่วงเดือนพฤษภาที่กำลังจะมาถึงนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ เดือนนี้ผมว่ารอไปก่อนนะครับ ยังไม่โดดเด่น อ่ะมาดูสุขภาพกันบ้าง สุขภาพการเดินทางนะครับ ได้อัศวินเลย ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ มีกำลังที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเดินทางเนี่ย อุบัติเหตุ ไม่มีนะครับอุบัติเหตุไม่มี สุขภาพดูแล้วแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวนะครับ มีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องไปประมาทไม่ประมาทเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจะบอกไม่มีอุบัติเหตุแต่ถ้าท่านประมาทเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ถึงไพ่จะดียังไงนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ป้องกันตัวเองไม่ประมาทนะครับ มันถึงจะไม่มีปัญหาไพ่ดี ถ้าเราประมาทมันก็เกิดได้นะครับ เราเนี่ยมีองค์ประกอบพื้นฐานดวงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในในในพื้นฐานดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เนี้ยบอกว่าดี แต่ถ้าท่านมีความระมัดระวังมีความรอบคอบรับรองได้ว่าเดือนนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดูแล้วในเรื่องของสุขภาพนะครับ หรือว่าการเดินทางยังดีอยู่นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ราศีสิงห์นะครับ มีเงินใช้จ่ายนะครับ ผ่านพ้นระยะเวลาช่วงนี้ไปให้ได้ แล้วก็มีเงินใช้ไปตลอดปีนะครับ แล้วขอให้มีความสุขไปตลอดปีนี้นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ